Welcome to ดี พี เอช เอ็กซ์ ทู โอเคครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะผมเข้าสู่รายการ ดี พี เอช เอ็กซ์ ทู กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงมึงดังแน่ อี พี ที่สามนะครับผมก็กลับมากันอีกแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับมึงดังแน่ อี พี ที่สามนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับผู้เล่นที่มีชื่อว่าฟาเคนนะครับผมซึ่งผมได้เห็นเขาได้ไงครับผมได้เห็นเขาที่กลุ่มมึงดังแน่ เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มสายไฮไลท์หรือว่าใครที่กำลังหากลุ่มที่แบบแชร์คลิปได้นะครับสำหรับไฮไลท์เท่านั้นนะก็ใครที่อยากเข้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็มาแชร์มาอะไรได้นะครับผมเป็นกลุ่มของผมเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน channel ของ ฟาเคน FF แล้วนะครับผมเหตุผลที่ผมอยากจะนำเสนอคนนี้ก็เพราะว่า ฟาเคน FF นะครับผมได้ไปดูมาแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่คลิปล่าสุดนะครับคลิปแบบเกือบล่าสุดนะครับเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าแบบฝีมือแล้วก็เล่นในมือถือนะครับแล้วก็แบบความพลิ้วการตัดต่ออะไรนี่ครบครันครบเครื่องนะครับถือว่าเป็นถ้าเป็นรถก็เป็นแบบพวกฟอร์มูล่าวันนะเออความเร็วแล้วก็ความแบบเท่อะไรมันครบเครื่องทุกอย่างนะครับก็คลิปนี้นะครับผมมี challenge นะครับคือผมไปเห็นช่องแบบ Biggie เอ็กซ์ ทู ทำนะแบบผมสนใจมาก challenge นี้ก็คือคลิปนี้มึงดังแน่ผมจะทำให้คนนี้ดังขึ้นจริงๆคือคนดูที่ดูคลิปนี้อยู่เข้าไปที่ช่อง ฟาเคน FF ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วไปกด sub เขาผมจะดูนะครับว่าคนดูของผมนี่แบบมีฐานคนดูมากน้อยขนาดไหนนะครับก็คือตอนที่ผม reaction นี้เขามียอด sub อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ กว่าคนนะครับผมอยากจะทำ challenge ก็คือถ้าคลิปนี้ลงไปผมอยากทำให้ฟาเคนดังขึ้นจริงใน อี พี ที่สามนี้ผมอยากทำให้ฟาเคนไปถึง หนึ่งพันสองร้อย คนก็คืออีกเก้าสิบคนนั่นเองนะครับผมทุกคนช่วยกันทำให้ challenge นี้สำเร็จถ้า challenge นี้สำเร็จคลิปหน้าผมจะหน้าขาวทั้งคลิปมาทำคลิปเออมาดิคุณดูไหวหรือเปล่าใครที่อยากไปดู ฟาเคน FF นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคครับผมซึ่งคลิปที่ผมจะ reaction นะครับผมก็เป็นคลิปล่าสุดของเขาเลยนะครับ My New Mobile นะครับก็แปลว่านี่ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผมนะก็โทรศัพท์เครื่องใหม่เลยนะมากันครับผมสำหรับโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฟาเคนนะครับบอกนะก็เมื่อกี้จัดหนึ่งหัวไปแล้วสองหัวครับนี่ครับผมบอกยังไงครับผมบอกไปแล้วว่าคนนี้คมจริงปึ๊บอ่า เป็นคนที่แบบเอฟเฟกต์อะไรไม่ต้องมีเยอะมากมายนะ แต่แบบยิงแล้ว one shot นี่เป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะครับผม ดู แบบงัดขึ้นงัดขึ้น แดงเถือกอย่างเดียวเลยนะ ปุ๊บ อ่า ถึงเอฟเฟกต์แบบไฟเอฟเฟกต์อะไรจะไม่ค่อยมีนะ แต่คนคนนี้ที่สำคัญเขาคือ เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเรื่องการยิงคม คมไหมล่ะครับผม ช็อตไฮไลท์เขานี่หัวติดทุกช็อตเลยนะ ปุ๊บ อ่า ดูครับ ช็อตแต่ละช็อตนี่แบบสองหัวขึ้นน่ะ เอาง่ายๆ เป็นคนที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะคนนี้ในมึงดังแน่ อี พี สาม ดู เขาเรียกว่าเป็นผู้เล่นที่ ยิงน้อยแต่แบบต่อยหนักนะครับ เอาเฮ้ย กูกำลังชมมึงเลย โดนตัวเลย เออ เออ นี่โดนหัวโชว์ไประยะจูบ อ่า เป็นไงล่ะครับ ฟาเคน เวอร์ไหมครับ เป็นผู้เล่นที่ผมนำเสนอเลย ในมึงดังแน่นี้ อืม อืม ได้นะ ได้อยู่นะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับทุกคน ถ้าทำแบบช็อตหัวติดอย่างนี้ได้แล้วก็ เอฟเฟกต์ทุกคนสามารถพัฒนาแล้วก็ทำได้อย่างแน่นอนนะ นี่ ฮึ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาแนะนำเว็บเติมเพชรและสุ่มเพชรแบบคุ้มๆกันนะคะ นี่เลยค่ะเว็บ iPay เว็บนี้แหละที่พี่ใช้อยู่บ่อยๆ ทั้งเติมเกม เติมเงินในมือถือ เติมเพชรก็ง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติ สุ่มเพชรก็ได้แบบคุ้มๆ ซึ่งแล้วแต่ดวงของน้องๆกันด้วยนะคะ วันนี้พี่จะมาลองสุ่มเพชรดูว่าจะคุ้มหรือไม่ ไปลองดูกันเลย อันดับแรกต้องสมัครสมาชิกก่อน สมัครผ่านเฟซเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่พี่แนะนำเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติม point เข้าเว็บ มีให้เลือกทั้งผ่าน True Money True Wallet และธนาคาร แต่วันนี้จะเลือกผ่าน True Wallet นะคะ โอนเงินไปตามเบอร์ที่ปรากฏหน้าเว็บ เสร็จแล้วก็เอาเลขที่อ้างอิงมากรอก เลขอ้างอิงเนี่ยดูตรงสลิปเลยนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หลังจากนั้นรอหนึ่งนาทีแล้วนำมากรอก point ก็จะขึ้นทันที น้องๆคนไหนสนใจจะลองสุ่มก็เชิญได้เลยนะคะ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ค่ะ กดไปที่สุ่มของรางวัลค่ะ และกดที่ Lucky Spin สุ่มเพชร Free Fire นำ ยู ไอ ดี มากรอก และกดเข้าสู่ระบบเพื่อไปสุ่มกันเลย มาสุ่มกันเลยทุกคน จะได้อะไรนะ โอ้โห ครั้งแรกเกลือ ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งที่สอง มา ขอให้ได้เพชร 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 ทุกคนต้องได้เพชรรอบนี้ เฮ้ย หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชร เป็นไปได้ หลังจากนั้นรอแค่หนึ่งนาที เพชรก็จะเข้า ไอ ดี เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะทุกคน เว็บนี้คุ้มจริงๆค่ะทุกคน แนะนำเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการเติมเงินมือถือผ่านเว็บ iPay กันค่ะ กดไปที่เติมเงินมือถือ หลังจากนั้นเลือกเครือข่ายมือถือที่เราต้องการ กดเบอร์มือถือของเราเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมค่ะ กดยืนยันตัวตน และกดเติมเงินมือถือก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รอไม่กี่นาทีเท่านั้น เงินก็จะเข้าที่มือถือของเราเลยค่ะ
ช็อตหัวติดแบบนี้ครับ ปุ้ง ล่วง เป้ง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 อ่า ดูมันเล่นอะไร มันเล่น เอ็ม ห้าร้อย กับสเปซอ่า ผู้เล่นที่อินดี้ที่สุดในไทยวะนี่ นี่ ลื่นไหลมากครับผม คลิปแบบดู ดูแบบถึงจะไม่มีเอฟเฟกต์ไฟ เอฟเฟกต์แยกล่างนะครับ แต่มันดูแบบเพลินนะครับ เพราะว่าแบบเขาตัดคลิปแบบน่าสนใจมากนะ อืม อืม งัดว่าวสองนะ มึงงัดว่าวสองนะ เออ ต้องอย่างนี้ดิฟาเคน อ่า ต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เออ หนึ่ง ไอ้นี่มันเซียน เอ็ม ห้าร้อย ป่ะนี่สองหัวละ แล้วสามหัวติด เอ็ม ห้าร้อย เช็ดเค เออ นี่ครับ เป่ง อ่า เป็นไงล่ะครับผมสำหรับ ฟาเค่น FF นะครับผมก็เป็นผู้เล่นที่กำลังจะพัฒนาแน่ๆ ผมดูจากคุณภาพวิดีโอแล้วก็แบบอะไรต่างๆ องค์ประกอบต่างๆแล้ว เขารอวันที่จะแจ้งเกิดอยู่ตอนนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดแมวสุดติ่งกระดิ่งแมวกระลิงกุ้งกิ้งเลยนะครับผม ถ้าใครชอบเกี่ยวกับรายการมึงดังแน่แล้วอยากให้มีอีกนะครับผมก็กดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากให้เป็นใครแล้วก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ ในรายการมึงดังแน่ อี พี ที่สี่นะครับจะมีอย่างแน่นอนนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับขอบคุณ ฟาเค่น FF มากนะครับ แล้วก็อย่าลืม challenge ที่เราสัญญากันไว้นะครับทำให้มันได้นะครับผมถ้าจะอ่าถ้าทำให้ได้นะครับจะสุดยอดมากๆนะครับผมคลิปนี้ผมจะสรุปเลยนะครับสำหรับ ฟาเค่น FF นะครับเป็นผู้เล่นที่พูดน้อยต่อยหนักนะครับยิงคมก็แบบยกปืนขึ้นมานี่ one shot ทุกช็อตเลยนะ ก็มีบางช็อตนะเอ้ยไม่น่าไปชมมันเลย มันมีแบบติดเหลืองมาหนึ่งช็อตสองช็อตนะประมาณนั้นแหละ แต่โดยรวมก็ถือว่าคมคุณภาพในคลิปดี ผิวแค่นี้ก็ถือว่าแจ่มแล้วนะครับผมสำหรับมึงดังแน่ อี พี ที่สามนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าจะเป็นใครก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
I am myself, myself. That's it.